สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ปรากฏการณ์ข่าวจริง 17 นาฬิกาในเย็นวันเสาร์ที่ 15 พฤศจิกายนกับเราสองคนนะคะ และอาจารย์ผู้แปลภาษามือในวันนี้อาจารย์ชนะนพพุทธิยมงคลกุลค่ะ
มาดูเรื่องของการพัฒนานะคะของคนไทยหรือว่าฝีมือคนไทยนะคะต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีมันพัฒนาไปอย่างก้าวไกลเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ทางด้านของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศเขาก็มีการพัฒนา แล้วก็มีการจัดแสดงนะคะสาธิตจรวดหลายลำกล้องค่ะถือว่าเป็นผลงานที่ต่อยอดมาจากรุ่นเดิม ศักยภาพจะเป็นอย่างไรนะคะไปติดตามรายงานของคุณวิลาสินีสงบวาจาค่ะ
ตลอด 2 ชั่วโมงเต็มในการแสดงศักยภาพทางอาวุธของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศองค์การมหาชนหรือสปท.ที่ได้นำยุทโธปกรณ์ต่างๆที่คิดค้นและวิจัยมาเพื่อรองรับงานของกองทัพมาจัดแสดงให้เห็นถึงความพร้อมรบณสนามยิงปืนใหญ่เขาพุโลนศูนย์การทหารปืนใหญ่จังหวัดลพบุรีซึ่งไฮไลท์ของการแสดงในครั้งนี้คือการนำจรวดหลายลำกล้องขนาด 122 มิลลิเมตรที่มีระยะยิงไกลที่สุด 10 กิโลเมตรและบรรจุภายในท่อรองในขนาด 302 มิลลิเมตรจำนวน 4 ท่อยิงจำนวน 4 นัดแบบต่อเนื่องระยะยิง 4 กิโลเมตรมาจัดแสดงซึ่งก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้เข้าร่วมงานที่เป็นนักศึกษาหลักสูตรทางการทหารและความมั่นคงทั้งหมดเกือบ 2,000 คนเป็นอย่างมาก ทั้งนี้การสาธิตการยิงจรวดจากฐานยิงมีอยู่ด้วยกัน 2 รูปแบบคือ 1. ยิงจากฐานลากจูงพร้อมติดตั้งชุดท่อยิงแบบพอร์ตจำนวน 20 ท่อยิงและตั้งขาอย่างควบคุมการยิงด้วยระบบไฮดรอลิกที่สามารถปรับมุมทิศทางการยิงได้ 2. เป็นการยิงจากรถฐานยิงจรวด DTI-1 มีระยะการยิงไกลที่สุด 180 กิโลเมตร
สทปใช้ระยะเวลาในการวิจัยและพัฒนาขึ้นเองเนี่ยประมาณ 2 ปีนะครับก็สำเร็จอย่างที่เห็นแล้วก็มีการยิงทดสอบจรวดขนาด 302 มิลลิเมตร ระยะสั้นเป็นที่เรียบร้อยผมขอเน้นเลยนะครับว่าสถาบันเราเนี่ย เน้นย้ำที่มาตรฐาน ทุกชิ้นส่วนที่เราทำการวิจัยและพัฒนาขึ้นมาเนี่ย จะไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานที่เรียกว่า MIL Standard นะครับหรือ NATO Standard ทุกชิ้นส่วนต้องผ่านการทดสอบทดลองก่อนการประกอบรวม
ซึ่งนอกเหนือจากการแสดงแสนยานุภาพของจรวดหลายลำกล้องที่ถือเป็นหมัดเด็ดของกองทัพแล้วยังมีการแสดงยุทโธปกรณ์อีกหลายชนิดอาทิการทดสอบยิงปืนใหญ่รวมถึงการทดสอบยิงทางอากาศโดยเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพบกเช่นคอบราที่เป็นเครื่องบินชนิดจู่โจมต่อเป้าหมายและมีประสิทธิภาพที่แม่นยำทำให้การใช้งานในแต่ละครั้งมักประสบผลสำเร็จ ศักยภาพและความแข็งแกร่งของยุทโธปกรณ์ต่างๆที่สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศโดยกระทรวงกลาโหมนำมาจัดแสดงในวันนี้นะคะถือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สะท้อนนะคะว่าคนไทยสามารถที่จะต่อยอดเทคโนโลยีและพัฒนาทางอุตสาหกรรมทางด้านอาวุธให้ใช้ได้คุ้มค่าและก็เกิดประโยชน์สูงสุด
แต่วันนี้ไม่ต้องขึ้นไปทำความสะอาดเป้าเลยนะเพราะว่าเป้าทุกตัวเนี่ยหายเกือบหมดเลย ครับลำดับต่อไปปืนใหญ่เบากระสุนวิถีโค้ง 54 ครับขนาด 105 มิลลิเมตรแบบ RP1 Mark 1 นะครับ
อย่างไรก็ตามการวิจัยและพัฒนาต่อยอดแนวทางการสร้างจรวดหลายลำกล้องยังคงดำเนินต่อไปซึ่งสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศยังคงมุ่งเน้นผลิตยุทโธปกรณ์ให้สอดคล้องกับความต้องการใช้งานของแต่ละเหล่าทัพ และในอนาคตสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศในฐานะหน่วยงานหนึ่งของกระทรวงกลาโหมยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาและต่อยอดแนวทางการผลิตยุทโธปกรณ์ต่างๆให้เกิดประโยชน์สูงสุดและทัดเทียมกับต่างประเทศด้วยงบประมาณที่น้อยกว่าทั้งนี้ก็เพื่อเป็นหลักประกันในการสร้างความมั่นคงของชาติและเพื่อตอบสนองภารกิจของกองทัพที่ปัจจุบันต้องเผชิญกับภัยคุกคามอย่างต่อเนื่องรวมถึงการผลิตคิดค้นให้ทันสมัยรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในอีก1ปีข้างหน้า วิลาสินีสงบวาจาข่าวจริงสปริงนิวส์รายงาน
หมดเวลาของปรากฏการณ์ข่าวจริงในช่วงเวลา 17 นาฬิกาแล้วนะคะ เราสองคนพร้อมกับทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ